สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ใครก็ได้ครับมาเป็นเหยื่อสังเวยสกินปืน แปด ปีผมหน่อย อุ้ย นัดเดียวเข้าหัวซะอย่างนั้นครับ เอ็งมาเกิดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเพื่อน จะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยเพื่อน ตายต่อหน้าต่อตาผมไปซะ โกดังพีคไม่เอ่ย ผมรออยู่แล้วเพื่อน โอ้โห ว้าว จะทำอะไรเพื่อน ผมเห็นครับเมื่อตะกี้นี้ ถ้าผมเดินออกไปผมว่ายังไงผมก็ต้องตายว่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายท่านผู้ชมรอดตายครับ ว้าว เฮ้ยกล่องครับท่านผู้ชม จะไปไหนเพื่อน ไม่ให้ไปครับ จุดนี้ไม่เอ่ย เออ สวัสดีครับ โอ้โหเข้าหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมยิงอะไรของผมวะเนี่ย เอ่อ ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชมปืนยูซี่ เฮ้ยผมได้คิวหรือเปล่าวะคนเมื่อกี้ โอ้โห ไม่มีทางเลือกครับ โอ้โห เออ ได้สองคิวซะงั้น โอ้โห โอ้โห ให้ตายเถอะเพื่อน ผมตัดเพื่อนเองไปหนึ่งคนนี่เองกะจะเอาผมด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โห จิตใจช่างโหดร้ายนะครับ โอ้โอ ผมเจอแล้วครับหนึ่งคนเมื่อตะกี้ สั้นมีท่านผู้ชม โอ้โห สวยครับ ผมยิงโดนแค่จังหวะแรกเองอ่ะท่านผู้ชมที่เหลือผมลากไม่โดนเลยครับ อย่างนี้ไม่คมเลยนี่หว่าไอ้โบ๊ท เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน เอ็งนอนยิงอย่างนี้ผมก็ซวยดิครับ โอ้อ้าวเวรกรรม ผมได้ระเบิดฟรีซะอย่างนั้น ว่าจะออกไปยิงครับ แต่ได้ระเบิดอย่างนี้ก็โอเค คุ้มครับ คุ้ม ขอบคุณที่เดินเปิดเสียงเพื่อน
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอ้ย เอ็งคิดที่จะข้ามอย่างนั้นเหรอครับ จะมาอีกไหมเอ่ย เมื่อกี้เสียงเท้าโมงมีท่านผู้ชม ผมตัดให้แล้วเพื่อน จะไปไหนครับ โอ้ยไม่น่าอยู่ต่อเลย ผมว่าเมื่อกี้ผมพลาดตรงที่ไม่ยอมหนีเว้ยท่านผู้ชม ถ้าผมหนีตั้งแต่จังหวะแรกหรือว่าตัดสินใจที่จะปาระเบิดก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็น่าจะรอดครับ เฮ้ย ไม่น่าเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห
ภารกิจล้ม
ผมติดใจตรงผมติดแสงสองลูกนี่แหละครับ <laughs> คิดว่าจะติดแค่ลูกเดียวที่ไหนได้โดนไปสองเลย
Man down. Man down.
โอเค ยาวเงียบครับท่านผู้ชม เอ่อ อย่างน้อยก็เจ็บแล้วครับ ที่ผมยิงไปก็ประมาณสามอ่ะ โอเคอยู่ครับ ถ้าศัตรูเจ็บ จุดนี้ผมไม่โดนแสงครับ โอ้ยที่จริงเอ็งแอบได้นะเพื่อน สวยครับ ช่วยคุ้มกันผมที ผมเปลี่ยนกระสุน เยี่ยมครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเค ผมตัดเขาได้ก่อนครับ โมงก็มีอีกครับท่านผู้ชม โอ้โห อยู่กันเป็นคณะอย่างนั้นเลยเหรอครับเนี่ย พีคไหมเพื่อน เหลือเราแค่คนเดียวแล้วครับท่านผู้ชมเอาไงดีวะ รอดอยู่ครับ โอ้โห โว้วโว้วโว้วขอโทษเพื่อน ให้ตายเถอะผมต้องระวังหลังว่ะถ้าอย่างนั้น โอเคผมได้ระเบิดฟรีครับ เฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โห วัดกันไปเลยครับผ่านหมอกนี่แหละ มองมาครับ เฮ้ย โอ้โห ถ้าผมไม่เสียเลือดทางยาวผมว่ายังไงผมก็น่าจะรอดครับ เฮ้ย มองไม่มีใครท่านผู้ชม อ้าวได้ระเบิดฟรีครับ เอ็งไม่น่ารีบออกเลยสหาย เอ้ยเพื่อนเพื่อนที่เหลืออย่าเพิ่งตายครับผมกำลังไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตายกันครับ ซ้อนหลังอยู่ซ้อนหลังอยู่เพื่อน ข้างหน้าครับขวามือ สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สองคิวไปก่อนเลยก็แล้วกัน สวยเพื่อน โอเคผมได้มาสามคิวครับ
Fire in the hole!
ผมวิ่งแล้ว
ภารกิจลุล่วง
โอ้ติดแสงอีกแล้วครับ
Man down! Man down!
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมช่วยไม่ได้ครับ โอ้โหผมยิงโดนได้ยังไงวะเฮ้ย เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงเพื่อน โอ้เยี่ยมครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โอไม่น่าไปวัดกับเขาเลยครับผมห้าวไปหน่อย โอ้ยผมติดแสงอีกแล้วว่ะ เออเฮือ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.